สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ เส้นทางรักครั้งใหม่ของคุณในต้นปีหน้า จะเป็นอย่างไร มีสองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งก็คือกุหลาบน้อย สีขาว กองที่สองก็คือ สีเหลือง สะดุดตากองไหนก็ให้เลือกกองนั้น แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ทั้งหมดแล้ว ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกุหลาบสีขาวกองที่หนึ่งนะคะ เส้นทางรักครั้งใหม่ในต้นปีหน้าของคุณ จะเป็นอะไรที่มาพร้อมกับความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ มากับพร้อมการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มาพร้อมกับเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อคุณ มาพร้อมกับ การได้ตื่นรู้จากบทเรียนที่เขาได้รับไปนั่นเอง แล้วแม่หมอก็คิดว่าเขาน่าจะมาพร้อมกับที่จะเป็นคนที่จะมาสร้างครอบครัวให้กับคุณแล้ว จะมาพร้อมกับปกป้องดูแลคุ้มครองคุณ มาพร้อมที่จะเป็นครอบครัวมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้กับคุณ เพราะคุณนั้นเป็นโลกทั้งใบให้กับเขา แล้วแม่หมอก็คิดว่า เพราะอาจจะด้วยวาสนาบารมีของเขามีความเป็นผู้นำ เขาก็เลยต้องทำตัวเองให้มันพร้อมที่จะเหมาะสมคู่กันกับคุณ เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่คู่ควรที่เหมาะสมที่จะได้ เพราะคุณนั้นเป็นคนที่โลกสร้างมาให้คู่กันกับเขานั่นเอง แม่หมอคิดว่าเขาจะมาพร้อมกับดับทุกข์ในหัวใจของคุณ จากที่คุณอาจจะเคยผิดหวังเศร้าเสียใจหรือสูญเสียคนรักไป คุณจะได้คนรักกลับคืนมา เป็นคู่แท้ คู่บุญบารมี แล้วก็เป็นคู่ที่จะมาส่งเสริม เติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหาย ที่เขาจะเข้ามาแบบ โดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณอาจจะเคยรู้จัก ที่เขาอาจไปเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพื่อคุณ เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครที่คู่ควรเหมาะสมสมบูรณ์แบบที่เขาต้องการปรารถนาเท่ากับคุณ เพราะคุณนั้นเป็นหญิงเดียวในโลกใบนี้ ที่ไม่เหมือนใคร ที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ความสบายใจ ทำให้เขาลืมแบบอดีตความหลังได้ ทำให้เขารู้สึกชีวิตที่มันเคยแบบโหดร้าย ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะฟื้นคืนกับชีวิตมาใหม่ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคุณ เหมือน คุณอาจจะไปปลดบล็อกหัวใจของเขาได้แล้วก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะได้ตื่นรู้หัวใจของตัวเองแล้วนั่นเอง ก็คือ ถ้าหากคุณกับเขาเคยจบกันไป อาจจะเป็นใครคนนั้นก็ได้ ที่คุณจบกันไปบล็อกกันไป อาจจะเป็นใครคนนั้นก็ได้ ที่เขาจะกลับมาพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เพื่อคุณ เพื่อจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา และไม่หมอว่าเขาอาจจะเจอบทเรียนบททดสอบ ที่แสนแพงเจ็บปวดไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าอาจจะด้วยวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขา จบเลิกลากันไป นิ่งกันไป แต่ในหัวใจของเขา นั้นก็มีคุณอยู่ในนั้นเสมอ เขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยคุณไปได้เลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาไม่อยากจะสูญเสียคนรักดีๆอย่างคุณไปได้อีกแล้ว เพราะเขารู้ซึ้งถึงบทเรียน ที่ผ่านมาเขาได้รับผล แห่งการกระทำที่มันเจ็บปวด แสนเศร้าที่ไม่มีเขาชีวิตเขาเหมือนโลก อะไรที่เงียบเหงาขาด ชีวิตชีวา เพราะคุณนั้นเป็นโลก เหมือนเป็นโลกใบใหม่ที่สดใสสวยงามที่เขารู้สึกว่า มีคุณอยู่ใกล้เสมอในทุกที่ทุกเวลา แม้ว่าคุณกับเขา จะจบกันไปจะนิ่งกันไป หรือชีวิตรักของคุณในปีหน้ามันจะกลับมามั่นคงถาวรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือจะเป็นอะไรที่รวมตัว กันแล้ว แต่อาจจะด้วยอดีต ความหลังที่คุณอาจจะได้พบได้เจอมามันก็เลยทำให้คุณรู้ว่า ใครที่คู่ควรเหมาะสมที่จะเป็นคู่ของคุณด้วยเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณจะรู้วิธีที่จะดูแลหรือว่ารักษาเยียวยากันเอาไว้ ก็คือ เขาอาจจะ ได้ตื่นรู้หัวใจของตัวเองแล้ว ว่า คุณนั้นเป็นคนที่แบบเหมาะสมคู่ควรที่สุด ที่เขาจะรัก ที่เขา มาพร้อมกับปกป้องคุ้มครองดูแลคุณหรือ เขาอาจจะมา พร้อมที่จะ ย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่ด้วยกันก็ได้ ก็คืออยากจะให้คุณนั้นปลดบล็อกหัวใจอยากจะให้คุณนั้นลืมอดีตความหลังนั้นไป แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ทำตัวเองให้พร้อมให้เหมาะสมคู่ควรกับคนที่เขาจะเข้ามา เขาจะสามารถปกป้องคุ้มครองดูแลคุณได้เขามีความเป็นผู้นำ หรืออาจจะเพราะความเป็นผู้นำเพราะความที่เขาอาจจะเป็นคนแบบ ชอบควบคุม ในคนรัก ก็เลยทำให้คุณกับเขายังไม่สามารถที่จะแบบ สานต่อความสัมพันธ์กันได้ เพราะว่า เขายังไม่เติบโตพอ หรือเขายังไม่ค่อยยอมรับความจริง เป็นคนที่แบบรับความจริงยาก เพราะความที่อาจจะแบบเคยแบบอยู่คนเดียวมานานก็ได้ หรือ เขารู้สึก เงียบเหงาในหัวใจตอนนี้แล้ว ตั้งแต่ไม่มีคุณเขารู้สึกว่า มันขาดชีวิตชีวาไป คือเขาจะต้องเหมือนยอมรับความเป็นจริงแล้ว ว่า มีคุณนั้นดีกว่าที่แบบจะอยู่คนเดียวก็ได้ หรือโสดคนเดียวแบบ มันทำให้เขารู้สึกว่า ขาด ที่พึ่งขาดกำลังใจ ขาด คนสนับสนุน ถ้าหากคุณนั้นบล็อกกันไปก็อยากให้คุณนั้นปลดบล็อกหัวใจของตัวเองด้วย ก็คือแม่หมอคิดว่าคุณอาจจะได้ชดใช้หนี้กรรมอดีตคนเก่าคุณได้หมดแล้วก็คือหมดสิ้น ความทุกโศกของคุณ หมดไปแล้ว ต่อไปนี้คุณจะเจอแต่ความรักที่มั่นคง แล้วก็จะเป็นความรักที่ เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในแบบที่คุณต้องการปรารถนา และเขาน่าจะมีความเป็นคน ชาวต่างชาติ ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรืออาจจะมีความ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเคยสูญเสียคนรัก หรืออาจจะเป็นคน ราศีเมษ วันเสาร์ราศีพิจิก คนวันอังคารราศีกันก็ได้นะคะที่จะเข้ามา เป็นคนรักของคุณเป็นรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา แต่ความรักครั้งนี้คุณอาจจะต้องแบบ ปลดบล็อกหัวใจของตัวเองด้วย แล้วก็อยากจะให้คุณนั้นแบบ ลืมอดีตความหลังไปให้จบสิ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เพื่อคนรักใหม่ๆเขาจะได้เข้ามาได้ คุณจะต้อง เปิดใจ กับทุกสิ่งที่เข้ามา แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณก็จะรู้ว่าใครที่จะเป็นคู่รักของคุณที่จะเป็นความรักที่จะมั่นคงได้แต่คุณจะต้องใช้สติมากกว่าอารมณ์ ก็คือบางครั้งคุณแบบอย่าใช้อารมณ์ในความรักครั้งนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เพราะว่า อดีตความหลังที่ทำให้เขาแบบ ยังเก็บเอาไว้อยู่มันก็เลยทำให้เขาแบบ เปิดใจยากสักนิดนึง แต่ ถ้าหากคุณกับเขาไม่เจอบทเรียนบททดสอบคุณก็ไม่สามารถที่จะสามารถปกป้อง เอ่อ หัวใจของตัวเองเอาไว้ได้ แต่แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะปกป้องหัวใจไว้เพื่อคุณคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าคุณนั้นเป็นคู่ของเขาแล้วก็เป็น โลกทั้งใบให้กันและกันนั่นเอง เป็นโลกที่ใบใหม่สดใสจะไม่มีความทุกข์โศก จะไม่มี toxic อีกแล้ว จะเป็นความรักที่ เอ่อ อย่างรู้เข้าถึงจิตใจของอีกฝ่ายของกันและกัน ที่คุณ จะได้ผูกพัน มั่นหมายกันเอาไว้ และอาจจะเป็นความ รักจาก อดีตชาติ หรือเป็นรักเก่าก็ได้ที่เขาจะกลับมานะคะ แต่ทุกอย่าง อย่าใช้อารมณ์ในความรัก ถ้าคุณยังรักยังต้องการกันอยู่ก็ อยากจะให้คุณนั้นให้อภัยเขา เพราะว่าเขาอาจจะไปเปลี่ยนแปลงตัวเองมา แบบเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่เหมือนที่คุณเคยรู้จัก เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าอยู่กับใครก็ไม่รู้สึก เป็นพื้นที่ความสบายใจเท่ากับอยู่กับคุณนั่นเอง มันก็อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินใจให้โอกาสกับตัวเองไหม ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้คุณนั้นแบบ ดับทุกข์ในหัวใจของตัวเอง ให้ได้ด้วย หรือทำตัวเองให้พร้อม ให้รู้สึกว่าตัวเองไม่แบบ ไม่ขาดอะไรสิ่งใดไปเลย ก็คือ ถ้าใครคนนั้นเป็นคู่ของคุณจริง เขาจะเห็นคุณค่าในความเป็นคุณ แล้วเขาก็จะรับในสิ่งที่คุณเป็น แม้คุณอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัว หรือว่ามีอดีตที่ ล้มเหลว ผิดหวัง เสียใจ แต่ประสบการณ์อาจจะสอนทำให้คุณแบบ ได้ตื่นรู้หัวใจได้ดึงดูดคู่รักคู่แท้ของคุณเข้ามา เป็นคู่รักพรหมลิขิต คู่ที่แบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน สุดท้ายคุณก็จะได้ วกวนกลับมาพบมาเจอกันมารักกันอีกในภพชาตินี้ แล้วก็จะเป็นรักที่แบบ ไม่มีวันตาย รักที่แบบ ใช้ความเข้าใจ แล้วก็ อย่าใช้อารมณ์ในความรักแค่นั้นแหละที่แม่หมอสัมผัสได้ คุณจะต้องแบบใจเย็นแล้วก็ปล่อยวาง อดีตความหลังที่มัน ก่อนเก่า ทิ้งไปก็คือล้างพลังงาน ที่ไม่ดีออกไป แล้วก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แล้วคุณจะดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามา นี่อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กุหลาบกองที่สองนะคะ รักครั้งใหม่ ในต้นปีหน้า เขาจะมาพร้อมกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะได้ ไปขอพรมาคุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว คุณได้สมหวัง ในสิ่งที่คุณ อยากได้อยากมีอยากเป็น หรือ แม่หมอคิดว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอมารมาผจญมาทดสอบในความรักของคุณและเขาคนนั้นก็ได้ แล้วตอนนี้แม่หมอคิดว่าคุณนั้นเอาชนะ มารในหัวใจของเขาได้แล้ว แล้วก็มารทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่มี ที่จะมาขวางชีวิตของคุณกับเขาได้อีกแล้ว ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เป็นรักที่กำลังจะเริ่มต้น กำลังจะเติบโตขึ้น แต่คุณจะต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงในหัวใจของตัวเองด้วย ถ้าคุณรักใครชอบใคร ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ก็ให้คุณนั้นตัดสินใจ ไปเลยว่าคุณนั้นแบบ ต้องการแบบไหน หรือบางคนอาจจะได้ ยุติความสัมพันธ์ แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคนใหม่ แต่ถ้าบางคนก็อาจจะได้แบบ ตกลงมั่นหมายได้คืนดีกัน ความรักครั้งนี้มันเกิดจากความรักที่เคยแบบ ผูกพันให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ แต่คุณจะต้องเปิดใจให้กว้างๆกับความรักครั้งนี้ที่จะเข้ามา คุณจะต้องได้เรียนรู้พัฒนากันเติบโตกันไปอย่างช้าๆมันเป็นความรักที่ท้าทายอยู่บ้าง เขาอาจจะเป็นคนที่แบบชอบท้าทายในคนรัก ท้าทายลองใจ จนกว่าเขาจะมั่นใจว่าคุณนั้นรักเขาจริง แล้วก็ต้องรักด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรง อย่า รักแบบเพื่อหวังผลสิ่งตอบแทนไม่งั้น ถ้าคุณคิดคุณเป็นแบบนั้นคุณก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมาเช่นกันถ้าคุณนั้นคิดดีคุณก็จะได้แต่สิ่งดีๆกลับมา ถ้าคุณเคยคิดร้าย กับใครสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน มันอยู่ที่การกระทำก่อนเก่าที่คุณได้ทำเอาไว้ เหมือนคุณจะต้อง พยายามที่จะแบบเรียนรู้ อยู่เสมอๆว่าแบบ ไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามาก็ตาม ก็คือคุณจะต้องซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองอย่าหวั่นไหว แล้วก็ ถ้าหากใครคนนั้นมีคนรักหรืออะไรอยู่แล้วก็คืออย่าไปคิดที่จะอยากได้ของเขามา เพราะว่ามันจะเป็นทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสะท้อนกลับไปหาคุณ ถ้าหากคุณไม่แบบไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับหัวใจของตัวเอง ถ้าหากคุณเคยทำกับเขา เขาก็จะมาทำกับคุณเช่นกัน ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบ คู่ควรอยู่แล้ว ถ้าคุณคิดดีทำดีไว้ คุณก็จะดึงดูดแต่คนรักที่ดีๆ ที่คู่ควรกับคุณเข้ามา จะเป็นความรักที่เสมอภาค เสมอต้น เสมอปลาย แต่อาจจะต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้พัฒนาเติบโตกันอย่างช้าๆ แล้วรักนี้น่าจะเกิดจากปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะดลใจให้กับคุณได้สมหวัง เพราะความซื่อสัตย์ซื่อตรงที่คุณได้ส่งออกไปให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับรู้ถึงที่คุณได้ขอไว้ คุณจะได้สมหวัง แล้วคุณก็จะมีพลังอำนาจ ที่จะไม่มีอุปสรรคปัญหาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะปกป้องคุ้มครองคุณได้ แล้วก็มารก็จะที่มาผจญคุณก็คือถ้าหากใครคิดร้ายกับคุณเขาก็จะพ่ายแพ้ออกไปเอง แต่คุณจะต้องเชื่อในความดีของตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์หัวใจของตัวเอง แล้วก็เพราะความที่คุณเป็นคนที่แบบรักความถูกต้อง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณจะตัดสินใจได้ว่าใครจะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ แต่แม่หมอคิดว่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เจอคนรักจากปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ท่านจะนำพามาให้ แต่คุณจะต้องกล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจในความรักครั้งนี้ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาดูดีมีเสน่ห์น่าหลงใหลเป็นคนที่แบบรักใครจะรักแบบจริงจัง จริงใจแล้วก็รักแบบขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แต่แม่หมอคิดว่า หรือตอนนี้เขากำลังคิดวางแผนว่าจะพูดอย่างไรแบบที่จะมาเปิดเผยใจให้กับคุณได้รับรู้ก็ได้ เหมือนเขากำลังจะกล้าลองกล้าเสี่ยงทำตามหัวใจของตัวเองสักครั้งหนึ่งก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ รักอิสระ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ อยู่โสดมานาน หรืออาจจะเป็นคนที่ เหมือนดูเจ้าชู้ มีตัวเลือกเยอะ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแบบยึดติดอยู่ที่ใครได้ง่ายๆ เพราะถ้าใครคนนั้น ไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจของเขา เพราะว่าส่วนมากที่คนที่เข้ามาก็อาจจะมาหลอกลวงหัวใจเขาเยอะ เขาก็เลยกลัวความผิดหวัง กลัวการถูกหลอก หรืออาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบไม่ค่อยกล้าเปิดใจให้โอกาสกับตัวเองด้วยก็ได้ ทุกอย่าง ชีวิต ความรักก็ต้องมีการเรียนรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามา คุณจะต้อง เอ่อ ไตร่ตรอง ให้ละเอียดถี่ถ้วนอยู่แล้ว เพราะคุณนั้นเป็นคนที่ ละเอียด แต่ด้วยความจิตใจดีมีเมตตาของคุณ ก็เลยทำให้คุณรู้สึก เหมือนแบบ ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยเข้าข้างคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ แต่คุณอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดใจเปิดโอกาสให้กับใครคนนั้นเข้ามาด้วย แต่แม่หมอคิดว่าอาจจะดึงดูด คนเข้ามาให้รุมล้อมห้อมรักคุณเยอะก็ได้ เพราะอาจจะด้วยความดูดีมีเสน่ห์ของคุณด้วยก็ได้ ที่คุณจะต้อง วางตัวให้เป็นกลาง คุณจะต้องใช้สติในการ คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่ตัดสินใจ และอาจจะมี ใครเข้ามา มากกว่า หนึ่งคนก็ได้ที่อาจจะมาหลอกให้คุณแบบหลงทางก็ได้นะคะ แต่คุณก็ พยายามค่อยๆเรียนรู้ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา จะเป็นเครื่องพิสูจน์รักของคุณและเขาได้เอง นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ เราก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ และฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ